ขอเจิญพี่น้องเพื่อนพ้องไกลไกลฟังเอี่ยวสุรชัยได้มาจาอู สวัสดีครับสวัสดีและก็ต้อนรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับมาติดตามรายการซะป๊ะเรื่องเมืองเหนือกับไอเอี่ยวสุรชัยนะครับวันนี้เราปะกันในวันเสาร์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นจะได้พ่องอยู่ดีสบายกันก่อเนาะถึงช่วงเวลานี้บ่ายสามโมงจนถึงบ่ายสามโมงเกิงเฮาปิกมาติดตามมาพ่อก้อยไอเอียวสุรชัยจะมีเรื่องราวซะป๊ะเรื่องในเมืองเหนือบ้านเฮามาฮื้อมาเล่าสู่ให้กับทุกท่านได้ติดตามพ่อก้อยกันเนาะตั้งหน้าจอโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ด NBT ภาคเหนือนะครับมีตึงมิวสิกวิดีโอเพลงกำเมืองเนาะมีอย่างแหม <laughs> มีเรื่องที่ไอเอียวสุรชัยไข่อู้ไข่เล่านะครับวันนี้จะปาไปปุนเนอร์เมืองละปูนครับเปิ้นมีงานสลากย้อมเมืองละปูนหนึ่งเดียวในโลกนะครับรวมไปถึงตังเจียงใหม่เปิ้นก็มีรูปวาดงามๆนะครับแถวกลางเวียงเจียงใหม่เนี่ยบอกเล่าเรื่องราวงานประเพณีต่างๆเพื่อใครได้มีโอกาสจะได้มาแอลกันเนาะและนอกจากนี้นะครับที่ลำปางครับเปิ้นมีการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือสำหรับคนพิการจังหวัดน่านก็มีมอบหมวกกันน็อกนะครับให้กับ ละเอกละอ่อนกาให้กับพี่น้องประชาชนกาเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับรวมไปถึงการกำจัดแหนถ้าเป็นภาษาฝรั่งว่าใดแพลงก์ตอนนี่เนาะเออภาษาไทยกลางว่าจอกแหนกำเมืองว่าแหนนะไอเอียวสุรชัยถูกได้โทรไปถามไอ้ป๊อปทัศนจ้างซอนะ <laughs> เปิ้นบอกว่าเปิ้นก็ฮ้องว่าแหนกะอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ได้ฟังกันส่วนในช่วงของ NBT Review นะครับวันนี้มีหมอกปูบางที่เปิ้นก็ฮ้องว่าหมอกปูนาอื้อหือเหมาะรับรองเหมาะแน่นอนถ้าพอถ้ากอยกันเนอะและจะจะได้ปิดท้ายกันกับสำนวนสุภาษิตกำข้าวกำบะเกาล้านนาภูมิพญาคนเมืองกับ อาจารย์นันขวัญชัยสุรินทร์ศรีเนาะโอ้ถ้าพอถ้ากอยกันกับรายการซะป๊ะเรื่องเมืองเหนือกับไอเอียวสุรชัยนะครับสำหรับช่วงนี้ไปฟังเพลงไปพอ เอ็ม วี ม่วนๆกันก่อนบอศิลปินตังเมืองเหนือบ้านเฮาเนี่ยคนนี้ไอเอียวชื่นชมนะชื่นชมชื่นชอบตัวน้องมินตราน่านเจ้าเนี่ยนะครับเพราะว่าเปิ้นมีความตั้งอกตั้งใจที่จะถ่ายทอดบทเพลงด้วยภาษากำเมืองบ่ลืมรากเหง้าบ่ลืมความเป็นคนเมืองบ้านเฮาเนาะอันนี้เป็นเพลงของเปิ้นชื่อว่าลืมตางปิกบ้านเลยเออแล้วเนี่ยอย่างถึงลืมตางปิกบ้านล่ะอ่ะไปติดตามกันนะครับ
บ่อยากปิกบ้านเลยตั้งแต่เจอหน้าเธอก็เก็บเอาไปเพ้อฝันกลางวันอยากจะได้ บ่อยากปิกบ้านเลยเป็นอย่างนอให้ตายลืมต่างปิกบ้านแล้วก็ได้ ก็ว่าเป็นผีบ้าไปเหียแล้ว Hey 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 ตอนตัวยิ้มหูก็ใจละลายมันได้แต่เขินแทบเก็บอาการบ่ได้ ตอนตัวหันมาสบตามาได้จะเป็นยังสั่นไหวยะไอยังบ่ถูกเลย ลืมต่างปิกบ้านไปเหียหมดและจะปิกจะได้เฮาบ่มีรถถ้าตัวปอมีน้ำใจจะส่งมันปิกบ้านไปเจอได้ก็ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเหมือนกันหันหน้าตัวมาได้ใจมันสั่นเหมือนเป็นไข้หายใจบ่ตันตัวต้องรับผิดชอบกันแล้วนะ บ่อยากปิกบ้านเลยตั้งแต่เจอหน้าเธอก็เก็บเอาไปเพ้อฝันกลางวันอยากจะได้ บ่อยากปิกบ้านเลยเป็นอย่างนอให้ตายลืมต่างปิกบ้านแล้วก็ได้ ก็ว่าเป็นผีบ้าไปเหียแล้ว Hey, yeah, yeah, hey, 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 yeah. Oh, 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 oh. ช่วยหันใจคนลืมต่างปิกบ้านทำบ่เป็นการรบกวนขอไปอยู่บ้านตัวคนคงบ่ใจหายทิ้งกันไว้ข้างถนนหับไว้สักคน อยู่ง่ายกินง่ายเลี้ยงบ่ยาก ลืมต่างปิกบ้านไปเหี่ยหมดแล้วจะปิ้งจะได้เฮาบ่มีรถถ้าตัวปอมีน้ำใจจะส่งมันปิกบ้านไปเจอได้ก็ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเหมือนกันหันหน้าตัวมาได้ใจมันสั่นเหมือนเป็นไข้หายใจบ่ตันตัวต้องรับผิดชอบกันแล้วนะ บ่อยากปิกบ้านเลยตั้งแต่เจอหน้าเธอก็เก็บเอาไปเพ้อฝันกลางวันอยากจะได้ บ่อยากปิกบ้านเลยเป็น เนาะฮือตายลืมต่างปิกบ้านแล้วก็ได้ ก็ว่าเป็นผีบ้าไปเหียแล้ว ลืมต่างปิกบ้านเลย
โอ้เหมาะแต่แต่เลยนะครับเนาะเพลงของเปิ้ลก็ยังมีหลากหลายไอเอี่ยวสุรชัยต้องขอชื่นชมแต่แต่เลยเนอะน้องมินตราน่านเจ้าเนาะสร้างสรรค์ผลงานเพลงแบบอีมาให้เฮาได้พอได้ฟังกันนักๆกันแล้วกันนะครับแล้วมีโอกาสจะได้หยิบยกนำมาออกอากาศทางโทรทัศน์ฮือเจ้าเหนือหรือว่าผู้ที่สนใจในภาษากำเมืองได้ติดตามกันแบบอีเนาะเอาละมาถึงช่วงใครอู้ใครเล่าให้กับหมู่เฮาได้ฟังกันนะครับเฮาไปเริ่มกันที่งานที่วัดหลวงละปูนกันก่อนบอได้ไปแอวกันหรือยังได้ไปร่วมทำบุญกันหรือยังถ้ายังนะต้องไป <laughs> ภายในวันนี้วันพุธเนอะวันพุธเป็นวันสุดท้ายแล้วนะสำหรับงานสลากย้อมเมืองละปูนหนึ่งเดียวในโลกนะครับ นี่พอบรรยากาศกันเนาะที่ลานวัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดละปูนนะครับเปิ้ลก็ได้มีการจัดประเพณีสลากย้อมเมืองละปูนหนึ่งเดียวในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเนอโอ้ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยเจ้าคณะจังหวัดละปูนพระเทพรัตนนายกนะครับท่านก็ใครเอิญเชิญชวนฮือพี่น้องชาวพุทธหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับมากันเนอะมาร่วมงานบุญกันบุญใหญ่บุญหลวงเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกของพี่น้องชาวยองเมืองละปูนสลากย้อมนี่ก็ ช่วงของสลากพัดเนี่ยเนาะแต่ว่าตังละปูนนี่จะเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนะเป็นต้นสลากสูงๆเนี่ยนะครับเปิ้นมีการประกวดต้นสลากย้อมมีขบวนแห่สลากย้อมในช่วงเมื่อคืนนะครับมีการแสดงแสงสีเป็นศาสตร์เข้าไปที่ต้นสลากงามๆเลยนะครับจัดจนถึงวันพุธเนอะย้ำกันถึงกำเตอะอู้ถึงสลากย้อมเนี่ยก็คือการถวายทานสลากพัดของแม่ยิงสาวโสดนี่นะในวัฒนธรรมของสาวยองเนี่ยเปิ้นมีความเชื่อว่าการถวายสลากย้อมสักเตื้อนึ่งเนี่ยอานิสงส์เนี่ยสูงเท่ากับการบวชของพ่อจายเลยนะมันยิงเปิ้นบวชบ่ได้เนาะเปิ้นจะแปลงสลากย้อมแล้วก็ไปตานครับแสดงถึงความเพียรพยายามการหูจักเก็บออมนะครับทำเป็นต้นสลากต้องใช้เวลาใจสตุ้งสตางค์อีนะเปิ้นบอกว่าถ้าไผ่ตานสลากย้อมต้นใหญ่ๆสูงๆอย่างนี้ได้นี่นะเออ กำเมืองก็บอกว่าเอาผัวได้นะครับ <laughs> แล้วก็อันพ่อแม่ของฝ่ายพ่อชายก็บอกว่าโอ้ยน้องนี่ได้นะเออถ้าลูกจะเอามาแป่งเมียนี่ได้เลยเนอะเพราะว่าเปิ้นมันเปิ้นขยันถึงทำต้นสลากย้อมสูงๆได้นะเออลองไปซ้อพอเนาะ ว่าปีนี้สาวคนใดตานสลักย้อมพ่อง <laughs> ไปใหม่ตาไปเล็งได้เลยนะครับเน้อที่เมืองละปูนครับเดี๋ยววันพุธไอเอียวสุรชัยกับกาว่าจะไปแอลนะมันพลาดมาได้นะครับความยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในโลกนี่นะอ่ะมาที่จังหวัดเชียงใหม่กันพ่องนะครับละปูนเชียงใหม่ใกล้กันนี่มาได้นะครับใครจะมาแอลตั้งละปูนแวะมาเชียงใหม่เจิญได้เลยครับมันมีรูปวาดนะเป็นวาดประเพณีสิบสองเดือนสิบสองเทศกาลนะอยู่กลางเวียงเชียงใหม่เนี่ยนะครับมาแอลกันเนอะ นี่แหละครับภาพวาดขนาดสองเมตรเกิงคูณสองเมตรเกิงปัจจัยน้อยๆเนาะ ของประเพณีสิบสองเดือนสิบสองเทศกาลนะครับบนผนังของอาคารศาลาเวียงพิงเนี่ยเปิ้นสืบสานประเพณีวิถีล้านนาสิบสองเดือนนะครับอยู่ที่ถนนเวียงพิงเนี่ยย่านเนี้ยนะครับกลางเวียงเชียงใหม่เลยเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ถึงประเพณีวัฒนธรรมของเชียงใหม่ในแต่ละเดือนครับเปิ้นมีประเพณีอะหยังพ่องเนาะยกตัวอย่างนะเดือนมกราคมขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่เหนือพี่น้องเจ้าเหนือของเฮาฮ้องว่าเดือนสี่เป่งเนาะ แล้วก็มีประเพณีตานข้าวใหม่เดือนกุมภาพันธ์วันมาฆบูชาเนาะเดือนมีนาคมก็จะมีปอยหลวงนะงานบรรพชาสามเณรบวชลูกแก้วเอียกะปอยสั่งลองพ่องกา เดือนเมษายนกับปีใหม่เมืองอะกะเดือนพฤษภาคมประเพณีเตียวขึ้นดอยสุเทพวันวิสาขบูชาเนี่ยเปิ้นจะมีกรรมอธิบายอันนะตั้งป้ออาจารย์วัลลภนามวงพรหมครับเปิ้นเป็นผู้ดูแลหอคำพยามมังรายสืบสานประเพณีสิบสองเดือนล้านนาไทยเนี่ยเปิ้นดูแลตัดเนี้ยนะเปิ้นก็บอกว่าเนี่ยแนวคิดก็คือต้องการสื่อสารเล่าเรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรมของล้านนาในช่วงแต่ละเดือนตลอดทั้งปีนะครับว่ามีงานอะไรอย่างพ่องนะใจเป็นสถานที่เห็นหูฮือกับละอ่อนและกับเยาวชนมาศึกษามาเยี่ยมชมได้เน้อนะครับมีอายุ บางคนเนี่ยนะเปิ้นบอกว่าที่มาเล่าเรื่องราวเนี่ยอายุเกือบเก้าสิบปีนะครับมาเล่าเรื่องราวผ่านภาพวาดของศิลปินเนาะมาฟังคนเฒ่าคนแก่เล่าเนี่ยศิลปินเปิ้นก็เอาไปวาดนะท่านผู้ชมครับจัดดีแต่เลยใครมีโอกาสมาเชียงใหม่นะครับมาแอวในเขตคูเวียงแล้วก็ไปที่ ภาพวาดที่นี่ศาลาเวียงพิงนี่นี่นะจะได้เฮียนจะได้หูหลากหลายอย่างเนาะอ่ะไปตั้งจังหวัดลำปางกันพ่องนะครับท่านผู้ชมครับเปิ้นมีการมอบอุปกรณ์นะครับสำหรับการช่วยเหลือความพิการนะคนที่พิการจากการใช้รถใช้ถนนแข่งหักขาห้านกาแข่งปุดกาอีนะครับเปิ้นก็มีอุปกรณ์ช่วยเหลือเนะแล้วเปิ้นก็ได้มีการส่งมอบกันไปนะครับ ทางด้านจังหวัดลำปางนะครับเปิ้นก็มีการมอบอุปกรณ์นะครับเนาะ ช่วยเหลือคนพิการเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยมีผู้ที่ได้รับการอนุมัติในพื้นที่จังหวัดลำปางในรอบนี้แปดรายครับงบประมาณกว่า ห้าแสน บาทโรงยาลำปางก็ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ดังกล่าวและก็ส่งมอบนะครับบอกว่าจะเป็นรถนั่งคนพิการแบบเคลื่อนด้วยไฟฟ้าอีนะโอ้ทันสมัยเนาะแล้วก็มีรถนั่งคนพิการแบบช่วยเหลือตัวเก่าอันนี้เอามือ ช่วยเหลือตัวเก่าไปเนาะเออแล้วก็มีขาเทียมระดับเหนือเข่าขาเทียมระดับข้อแข้งหัวลากรถนั่งสำหรับคนพิการแล้วก็ไกอุปกรณ์เสริมระดับเข้าอีนะครับเนี่ยกรมการขนส่งทางบกเปิ้นก็ได้หันถึงความสำคัญในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนนนะครับได้รับความสูญเสียทั้งร่างกายทั้งจิตใจจะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยบ่สะดวกบ่สบายเนาะเปิ้นก็มีการจัดสรรสตุ้งสตางค์จากการประมูลทะเบียนรถเลขงามจากกองทุนกปทเนี่ยนะครับแล้วก็กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนก็มาซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการครับคือสามารถช่วยเหลือตัวเก่าแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีนะครับเนาะบ่ตายกระบุญแล้วอีนะหลายๆคนเพิ่นก็บอกว่าอันครับจากจังหวัดลำปางเฮาไปที่จังหวัดน่านกันพ่องเนาะจังหวัดน่านเนี่ยเปิ้นก็มีการมอบหมวกกันน็อกเนอะหรือว่าหมวกนิรภัยนี่นะครับเอาไว้ขับขี่ จะได้ป้องกันสมองอ่องอของเฮาเนี่ยป้องกันหัวของเฮาเนี่ยเนาะให้มันปลอดภัยขึ้นมาได้นะครับ ที่จังหวัดน่านเปิ้นมีพิธีฮับมอบหมวกกันน็อกจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดเนื่องในโอกาสครบรอบหกสิบปีการก่อตั้งบริษัทนะครับโอ้เปิ้นก็มีฝ่ายตั้งบริษัทฮอนด้าเนาะส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับอู้ถึงโครงการหกสิบปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืนนี่นะเนี่ยเปิ้นจัดขึ้นแล้วก็มอบหมวกกันน็อกจำนวน หกหมื่น แก่นเลยนะ หกหมื่น แก่น หกหมื่น ใบเนี่ยนะมูลค่าหกสิบล้านบาทเพื่อส่งเสริมและก็ปลูกฝังวัฒนธรรมการสวมหมวกกันน็อกในกลุ่มเด็กและก็เยาวชนภายใต้การประกาศโครงการผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าทั่วประเทศรวมทั้งจังหวัดน่านก็ได้ครับ ร่วมสมทบเพิ่มเติมแหม ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ใบนะครับนะครับรวมทั้งยอดรวมตึงหมดตึงประเทศเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ใบมูลค่าก็หนึ่งร้อยสิบสองล้านบาทครอบคลุมไปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วไทยนะครับอู้ถึงจังหวัดน่านในเปิ้นได้รับการจัดสรรมา ห้าร้อยหกสิบ แก่นเนอร์ไปมอบให้กับละอ่อนเยาวชนพี่น้องประชาชนนะครับก็อยากจะให้การใส่หมวกกันน็อกเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมเนาะเออเราจะได้สร้างความปลอดภัยร่วมกันนะครับบางทีเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนี่นะว่าล็อกปักแป๊กหัวจะไปตำแซนหัวจะไปตำใส่นี่ถ้ามีหมวกกันน็อกมันมันช่วยไว้เนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราปลอดภัยแต่ถ้าบ่มีหมวกกันน็อกนี่นะออกกำเดียวอ่ะไปเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับหมวกกันน็อกแกนบกี้ร้อยเนาะใส่ไปเตอะนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทาง Honda เปิ้นตวยเนาะที่เอามาแจกให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่านแล้วบ่ใจกล้าจังหวัดน่านต้องอ่านเปิ้นแจกถึงเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอย่างที่ไอเอี่ยวสุรชัยได้อู้ได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเอาปิกมาที่จังหวัดเชียงใหม่กันพ่องล้อโอ้เทศบาลนครเชียงใหม่เปิ้นเฮ่งแก้ปัญหาแหนเนาะ <laughs> แพลงต้อนเนาะจอกแหนภาษาไทยกลางเลยเนาะภาษากำเมืองนี่ก็แหนเนี่ยนะเปิ้นว่าอันนะเออโทรไปถามจ้างซอมาเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนายเอียวก็จะฮ้องว่าแหนแน่เนอะไปพอว่าเปิ้นแก้ปัญหาจะได้กันพ่องนะครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ครับนี่เปิ้นนำรถดูดขี้เปอะเนี่ยนะครับสองกันครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดูดแหนออกจากคูเวียงเชียงใหม่นะครับเนาะเออมันมีสภาพน้ำเป็นสีเขียวนะมันแทบจะนิ่งเกินไปก็หา ตัดที่บริเวณประตูสวนปรุงไปจนถึงประตูเชียงใหม่เนี่ยไอเอียวสุรชัยขับรถผ่านถึงวันนั้นมันถึงเขียวปกคลุมอยู่ตะมะนะอันห่านกับไปแหบกับโบแบบแป๊จะแหบเนาะ <laughs> มันนักนะครับเนี่ยเทศบาลเพิ่นก็หวังจะบำบัดสภาพน้ำจากปัญหาแหนมันใหญ่เว้ยแดดส่องมามันก็ใหญ่แดดส่องมามันก็ใหญ่นะครับก่อนหน้านั้นเพิ่นเอาห่านมาเลี้ยงไว้เนาะหวังจะแก้ปัญหากับมันแก้มาได้มันห่านมีสิบตัวมันจะแหบจะได้หมดต้าเออเปิ้นก็ยังดียังได้ช่วยกันอยู่นะครับเนาะอู้ถึงห่านนะครับเปิ้นก็เอาปิกมาเลี้ยงไว้บริเวณที่หน้าประตูเชียงใหม่แล้วเนอะนะครับโดยมีการทำหัวกั้นบ่ฮื้อห่านออกนอกพื้นที่แต่ว่ามีบางตัวเนี่ยหลุดออกมาทางนอกถนนเหมือนกันนะเออเนาะเฮาฮื้อมันอยู่ในน้ำมันจะออกมาเนี่ยอย่างนี้เนาะ <laughs> หรือว่ามันค่อยออกมาหาคนก็บ่ฮู้เนาะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันดูแลพอคอยกันตัวกันแล้วกันเนาะหลังจากที่เปิ้นผ่านโปรแล้วหรอเปิ้นก็เอาไปปล่อยแหมรอบเนี่ยกะเอออันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับในช่วงของไข่อู้ไข่เล่าให้กับหมู่เฮาฟังในรายการสปะเรื่องเมืองเหนือกับไอเอียวสุรชัยนะครับเอาละมาถึงช่วงของ เอ็น บี ที Review กันพ่องนะครับวันนี้มีของกินแบบเมืองเมืองเนอะโอ้ปูนี่มันแปลงได้หลายอย่างเนาะบางที่ก็ไปแปลงน้ำปูบางที่ก็ไปทำอะไรอย่างก็ หมอกปูไอ้นะหมอกปูหรือว่าหมอกปูก็แล้วแต่เตอะนะครับบางที่ก็ไปแกะไปแกงใส่หั่นแกงใส่นี่มันก็ลำไปเห็นแบบนึงนะครับแต่วันนี้นะครับโอเป้คนเมืองนะเปิ้นจะมาแปลงหมอกปูหรือว่าหมอกปูให้หมู่เฮาได้พอได้กอยกันเนาะเพื่อว่าจะเป็นแหมหนึ่งเมนูของคนเมืองที่หลายๆคนจะได้ลองเนี่ยดูแล้วก็จะได้ลองกินพอนะครับเนาะไปติดตามกันนะครับ
เกี่ยก็ว่าเมนูนี้ผมบ่เคยแยะบ่เคยแปลงบ่เคยกินกำเตี้ยมีหลายคนบอกให้แยะบอกให้แปลงหลายเตี้ยแล้วแต่ก็บ่ได้แยะสักเตี้ยมันนึงเป็นเมนูในตำนานของแต่เมนูนี่นะเปิ้นฮ้องว่าเมนูหมอบปูหมอกปูอีหนอแล้วแต่บางพื้นที่จะฮ้องจื้อนะมาผมจะไปมาแปลงให้กับเราวันนี้ผมก็ไปเสาะข้อมูลเสิร์ชหาข้อมูลมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมาแยะให้พอเนี่ยอันข้อมูลนี่ได้ก็จะได้หาในไกเนาะก็เพจไอ้เขียนกับกินนานโม่ไอ้นาที่ป่าอย่างมื้อเนี้ยเนาะที่เปิ้นแยะไว้นะไปไปเริ่มแยะเริ่มแปลงกันเลยก็ก่อนอื่นเลยก็เมียนเดิมเนาะมาตำพริกตำเคียงไม่ให้กันก่อนพริกเคียงมันมีพ่องก็จะมีพริกแห้งข่าจะไคร้หอมเตียมหอมแดงแกนหอมป้อมแล้วก็กะปิสักเกิงจ้อนตำซุนกันนะตำหมกไปให้พอดีเปาะเท้าเรียกเอาแหลวล่ำเหลียเมื่อยไปได้เนาะ <laughs> แต่กะมาหลังจากที่เขาตำเคียงเสร็จเรียบร้อยมันก็กำนี้เขาจะมาตำปูครับเนาะนี่จะจะเป็นปูนาครับเนาะปูนาของแต้เนี่ยแต่จริงปูที่ผมได้มานี่มันตึงดิ้นหยาบๆไปเนาะผมเอาไปนอกน้ำเย็นน่ะสะดูมันเนาะมันนั่นแกมันจะสดลำไปนะเนี่ยหลังจากที่เขาตำปูเสร็จเรียบร้อยนะกับนี่เขาจะเอาปูเนี่ยปูที่เขาตำเนี่ยตักออกมาใส่ไว้ในชามแล้วก็เตรียมน้ำล้างครกแล้วก็น้ำสะอาดนะใส่ลงไปหลังจากนั้นก็ก้นสูนกันน้ำมันเข้ากันดีๆแล้วก็หลังจากนั้นนะเขาจะเอาไปกรองครับเนาะเนี่ยเขาจะกรองเอาแต่น้ำมันครับเนาะกากเนี่ยจะเนี่ยจะได้ก็ไปเนี่ยเด้อเดี๋ยวส่วนมากก็จะเอาขว้างอะเนาะ <laughs> จังไปเนี่ยอย่างอะมาแล้วก็กำนั่นนะเขาจะไปตั้งกระทะตั้งหม้อขางแล้วก็เหยาะน้ำมันให้น้อยแล้วก็เขาจะเอาพริกเอาเคียงที่เขาตำละไว้ตะกี้นะลงมาคั่วมันเจ้ามันสาบแตงดังให้น้อยกันกันว่าพริกว่าอย่างที่เขาคั่วนี่นะมันสาบแตงดังงานๆแล้วมันก็เขาก็จะเอาน้ำปูที่เขาตำละไว้กองไว้เสร็จเรียบร้อยนะนี่เทใส่ลงไปได้เลยแล้วก็กำนั่นกันว่าน้ำมันเริ่มเดือดบดๆแล้วมันก็เขาจะตอกไข่ไก่นะสักสองสามหน่วยตอกใส่ไปเถอะแล้วก็เขาจะใส่ผักแกงแค่น้ำมูทั่วฟักยาวบะเขียพลอยอย่างมันนี่นะที่มันสุกยากๆหลังจากนั้นก็ก้นกระทะสักกำสักจำลำเนี่ยนอนท่าขึ้นบะเขียพลอยมันเริ่มสุกเริ่มนิ่มแล้วนะกำนั่นเขาจะมาปรุงรสได้เลยการปรุงรสก็จะใส่ผงปรุงรสชูรสแล้วก็น้ำห้าครับเหมือนน้ำปลาร้านั่นนะสักถ้วยหน่อยต่อไปก็จะใส่ผักใส่ไม้ก็จะมีผักหอมป้อมเปอร์แล้วก็เนี่ยผักแค่เนาะอ้อยลูกโดดพริกขี้หนูให้น้อยไว้กินครับสุดท้ายเลยก็จะไปลืมข้าวเหนียวข้าวคั่วน่ะใส่ลงไปสักเล็กน้อยเพื่อความหอมเพื่อความนัวนี่ <laughs> มันถึงเหนียวมากเถอะเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอบปูหมอกปูเนาะวันนี้ผมจะกินกับขนมเส้นเนาะขนมเส้นสักสองจับหมอบปูสักสองปากนี่ป๊าด เมาะเนี่ยนี่คือหน้าตาและผลงานที่ผมเนี่ยเป็นเตียแรกได้นะเมนูนี่อู้ง่ายๆกินแล้วรสชาตินี่มันจะเหมือนแกงแค่แกงคั่วแค่อีแน่นอนมันแต่ว่านี่จะมีกินปูเนาะหอมกินปูบ่ใจว่ากินกับขนมเส้นได้อย่างเดียวนะกินกับข้าวนึ่งฮ้อนนี่ปะรอเดอะเบสจะแดก็ลองแปลงพอครับเนาะ
โอ้มันตึงเหมาะแต่แต่เลยนะครับเนาะแต่ว่าเอ๊ก็เอ็นดูปู่ตาก็เอาปู่ไตหยับหยับเนาะไปใส่ในโคกแล้วต่ำทันทีเนี่ยนะเออนะมันก็ต้องแยกเอี้ยเนาะถ้าใครได้น้ำออกมาจากปูเนี่ยนะครับอ่าบอกว่าจะเป็นการแปลงน้ำปูกะหรือว่าจะเอาปูไปทำหมอกปูกะก็จะต้องเอามาต่ำก่อนนะครับแล้วก็ไปกรองเนี่ยเราก็จะได้น้ำที่มาจากปูนะเป็นจีนปูพ่องมันปูพ่องเอามาเนี่ยกับข้าวกับป่าก็เป็นเมนูเป็นวัฒนธรรมทางภาคเหนือบ้านเฮาเนาะจะไปว่าทรมานสัตว์เนี่ยสัตว์มันเป็นของกินเลี้ยงโลกเนาะอืม <laughs> เอาละวันพุธจะเป็นเมนูอะไรอย่างเราก็ต้องติดตามกันนะครับช่วงนี้จะไปส่งท้ายกันละเนอกับสุภาษิตกำข้าวกำบะเกาล้านนาภูมิปัญญาคนเมืองกับท่านอาจารย์ขวัญชัยสุรินทร์ศรีวันนี้ท่านอาจารย์ขวัญชัยจะมีสำนวนอันยังมาสอนจิตสอนใจหมู่เฮาไปติดตามกันนะครับ
สุภาษิตกำข้าวกำบะเกาล้านนา ภูมิพญาคนเมือง วันนี้เสนอกำว่าการจำเป็น ข้าวเย็นจำอุ่น การจำเป็น ข้าวเย็นละไว้ รีบเอาอุ่นใจ ตึงดีนักหนา เติงคาบเติงมือ บ่ซื้อบ่หา จักมีไหนมา ยัดต้องใส่ไส้ เอาไหนบ่ตันเปียมันของใกล้ รีบเร็วไว ฟั่งฟ้าว เข้าเย็นมีถง รีบป่งยามเจ้า เอาอุ่นเป็นข้าวกินเวย ยะได้รีบยะ อย่าละเพิกเฉยปล่อยเลยตามเลยจักเสียหายได้ เวลาวารีล่วงไปใจใจ บ่มีวันคืนปอกไว้ จักบ่ตันการเมินนานซ้ำหายใครใจรีบได้ เร็วพลัน เหมือนเข้าเย็นนั้น อุ่นอั้นกินกันสิ่งสำคัญแก้หลองเข้าไม่ เหมือนเข้าเย็นนั้นอุ่นอั้นกินกัน ด่วนปัจจุบัน ใส่ต้องใส่ไส้ การจำเป็นเข้าเย็นจำอุ่นความหมาย รีบแก้ไขหรือให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนหากปล่อยจ้าไปจะบ่ตันการหรืออาจจะเกิดความเสียหายจนยากแก่การแก้ไขได้ อุปมาเหมือนดังเติงเวลาคาบเข้าเหลือแต่ข้าวเย็นก็จำเป็นต้องรีบนำมาอุ่นเพื่อจะได้ไว้กินแก้ความหิว คติสอนใจ สิ่งใดสำคัญและจำเป็นก็ควรรีบเร่งทำในทันทีบ่ควรทิ้งไว้ สุภาษิตกำข้าวกำบะเกาล้านนาภูมิพญาคนเมืองนำเสนอโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดละปูน
ขอบคุณจัดนักเนอท่านอาจารย์ขวัญชัยสุรินทร์ศรีนะครับส่งสุภาษิตกำข้าวมาให้ไอเอียวสุรชัยเป็นประจำเลยนะครับเราก็จะได้หยิบยกนำมาออกรายการสปะเรื่องเมืองเหนือทางช่อง สิบเอ็ด ภาคเหนือในลักษณะอย่างอี้นะครับติดตามกันได้กู้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนอช่วงบ่ายบ่ายสามโมงจนถึงบ่ายสามโมงเกิ่งยามค่ำคืนสี่ทุ่มเกิ่งจนถึงห้าทุ่มนะครับช่อง สิบเอ็ด เนอช่อง สิบเอ็ด แล้วก็มีรายการต่างๆสาระข่าวสารนักขนาดบ่ต้องเปลี่ยนช่องไปทางใดแหมสักกำก็จะมีข่าวสารให้ได้ติดตามพอกอยกันเนอส่วนไผมีโอกาสฟังทางวิทยุนะครับไอเอี่ยวสุรชัยจัดรายการวิทยุแห่งประเทศไทยที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ฟังได้ตึงละปูนตึงเจียงใหม่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนอะฝากเชิญชวนกันจะมีเพลงม่วนๆมาให้ได้ฟังกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนวันพุธบ่ายสามโมงเฮาปิกมาปะกันใหม่เนอยินดีจัดนักสวัสดีครับ